สวัสดีครับพี่น้ำมันอะไรดีครับ
มีอยู่กี่บาทไว้เบิร์ด
เก้าห้า
เมื่อเช้ามึงซื้อลูกอมกินไปแล้วเหรอ
ก็เติมแค่นี้แหละเติมแค่นี้พี่เอาเก้าห้า
เอาเก้าห้าใช่ไหมพี่พี่เติมเท่าไหร่ครับ
เก้าห้า
รู้เลยพี่พี่เติมเท่าไหร่
เติมเก้าห้า
ครับเดี๋ยวผมเติมเก้าห้าให้พี่แต่พี่จะเติมเท่าไหร่
พี่เอาเก้าห้าเก้าห้า
รู้ไม่ต้องย้ำหรอกเดี๋ยวผมเติมให้เก้าห้า
พี่เติมเก้าห้าเก้าห้า
พี่จะย้ำผมทำไมผมรู้พี่เติมเก้าห้าแต่พี่จะเติมเท่าไหร่
เราเราเราลองเปลี่ยนไหม
ว่าเปลี่ยนดีกว่าเติมเก้าหนึ่ง
พี่เอาเก้าหนึ่งเก้าห้า
เอ๊พี่จะเติมมาส้มกันทำไมเราเก้าห้าเก้าห้าไปดิอ่ะสรุปเก้าหนึ่งกี่บาท
เก้าห้า
เอ้ยโอ้โหว่าเติมเก้าหนึ่งเดี๋ยวบาทเก้าห้าสรุปมึงเติมอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้กูจะเติมเก้าห้าเก้าห้ามึงไม่ให้กูเติมเก้าห้าเก้าห้ากูก็จะเติมเก้าหนึ่งเก้าห้านี่ไง
โอ้บ้าไปแล้วใครก็จะมาเติมมาซ่อมกันพี่จะเติมเท่าไหร่เก้าหนึ่งเนี่ย
อ่ะมึงจะเติมอันไหนให้กู
อ่ะเดี๋ยวกูเติมเก้าห้าให้เติมเท่าไหร่
พี่เอาเก้าห้าเก้าห้า
โอ้มึงจะมาย้ำกูทำไมพร่ำเพื่อวะหรือมึงจะเอา บี เจ็ดฮะ
งั้นพี่เอา บี เจ็ด เก้าห้า
แน่มึงจะจะวน บี เจ็ด ไปเก้าห้าอีกกูภาษาน้ำมันเก้าห้าสักห้าร้อยเป้ามึงดีมั้ง
ปั๊มอะไรของมึงเนี่ยต่อ
กูว่าไปเติมปั๊มมือเนอะ มันฟังเราไม่รู้เรื่องว่ะ ที่หลังมึงก็เติมเก้าสิบก็พอแล้ว
มึงมึงไปกันเลยนะไป มึงไปเติมปั๊มไหนเขาก็ไม่มาซ่อมให้พวกมึงหรอกไอชิบหายเก้าห้าเก้าหนึ่งนี่กูย้ำนะเอาด้วย
พนักงานมือใหม่
เฮ้ยสวัสดีครับ
อ่าทำงานวันแรกตั้งใจนะ
ครับผม
เดี๋ยวลูกค้าเขาอยากเติมอะไรบอกก็เติมให้เขา
ครับผมเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
ครับผม
โอเคเฮียมาดิมาดิมา
ครับ สวัสดีครับ
เติมร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง ต้องเติมเลยวะร้อยหนึ่งรถรถพี่เติมน้ำมันอะไรครับพี่
ง่ายๆเลยน้องรถพี่สีส้มพี่ถูกโฉลกกับสีส้มเองก็เติมสีส้มมาแค่นั้นแหละ
อ๋อได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมบริการให้นะร้อยร้อยหนึ่งนะครับพี่
ได้เพราะรถพี่สีส้มไงพี่ถูกโฉลกกับสีส้มอยู่แล้ว
รถสีส้มก็ต้องเติมสีส้ม
อ่าถ้าเป็นรถสีเขียวเติม
สีเขียว
อ่านั่นแหละ
ร้อยหนึ่งนะพี่
โอเคอ่ะเติมมาเลย
สีส้มร้อยหนึ่ง
อ่า อ่าโอเคดีมาก
ร้อยร้อยร้อยบาทครับพี่ ขอบคุณครับรถสีส้มก็ต้องเติมสีส้ม
อ่าใช่
สีเขียวเติมสีเขียว
นี่แหละตั้งใจทำงาน
ขอบคุณมากครับครับผม รถสีส้มก็ต้องเติมสีส้มรถสีเขียวเติมสีเขียวเรียนรู้วันแรก ครับ
เติมมันหน่อยนม
ง่ายๆเลยน้องรถพี่สีส้มพี่ถูกโฉลกกับสีส้มเองก็เติมสีส้มมาแค่นั้นแหละถ้าเป็นรถสีเขียวเติม
สีเขียว
อ่านั่นแหละ
สีเขียวนะพี่รถพี่สีเขียวใช่ปะเติมสีเขียวนะ
ไอหมอนี่มันรู้ได้ไงวะ เข้าท่าว่าเองนี่
สีเขียวร้อยหนึ่งนะพี่
อ่าอ่าใช่นุ่ม เข้าท่าอะไรเองนะ
ครับพี่ เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยบาทครับพี่ ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ทิปเองดีกว่าห้าสิบ
ขอบคุณครับพี่
แม่มันใส่ใจทุกงานบริการจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้
สวัสดีครับ
เฮ้ยน้องมีห้องน้ำเหรอวะ
ด้านนู้นเลยครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ฝากเติมมานะรู้แจอยู่นี่นะเปิดใต้เบาะเติมมาเลยร้อยหนึ่งเดี๋ยวพี่มา
ครับ ครับได้ครับจัดการให้ครับพี่ ชิบหายแล้วเติมอะไรวะเนี่ยแบบเนี้ย โอ้ไหนวะมันสีน้ำเงิน นั่นไง ทำงานบริการต้องบริการให้เต็มที่
เอ้าเข็นรถมาพี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่
ดีดีดีพี่จ้างไปร้อยนึงนะพี่ให้ทิปค่าเข็นรถมาให้พี่แล้วก็นี่ค่าน้ำมัน
ขอบคุณครับ
เออดีดีบริการดีเงี้ยหายาก
ครับ ติดเพียบเลยเว้ยวันนี้ เติมตามสูตรตามซี่รถ
เฮ้ยเมื่อกี้เองเติมให้พี่เท่าไหร่วะ
ร้อยหนึ่งครับพี่
ร้อยหนึ่งอะไรมันไม่หมดไหวแท้เนี่ย
ผมเติมร้อยหนึ่งจริงๆครับพี่
เอ๊ะมันเป็นอะไรวะเนี่ยสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติด เก้าห้ามันก็ดีนะ
ใช่ครับพี่เก้าห้าดีมากครับ
แล้วเองเติมอะไรพี่
นี่เลยครับพี่
มึงเติมอะไรให้กูนะ
นี่ครับ บริการตามซี่รถครับพี่
มึงให้รถกูสีน้ำเงินมึงเติม
สีน้ำเงินครับพี่ดีเซล ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าดี
โธ่ไอ้บันไลมึงบ้าเปล่ารถกูสีน้ำเงินมึงเติมสีน้ำเงินให้กูกูจอดตรงนี้นี่มึงยังเข็นไว้ให้กูตรงนี้
เพื่อเติมดีเซล
มันเหตุผลอะไรที่มึงต้องเติมเติมดีเซลให้กูเนี่ยรถกูเนี่ย
ก็ผมเห็นรถพี่สีน้ำเงินนะผมเติมตามซี่ผมก็ได้ติดตลอดผมก็เลยเค้นมาเติมให้พี่
มึงไปเอามาจากไหน
ถ้าเป็นรถสีเขียวเติม
สีเขียว
อ่านั่นแหละ
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ทิปเองดีกว่า
ไม่ผิดครับพี่ผมเติมตามซี่รถผมได้ติดทุกครั้งครับเมื่อกี้พี่ยังให้ผมมาเลยเนี่ย
งั้นเดี๋ยวมึงรอกูอยู่นี่แป๊บนึง
ได้ครับ
น้ำเงินเติมน้ำเงินเหรอ เดี๋ยว มึงเติมน้ำเงินมึงเอาวุ้บเจ้าเหลียงเงินไปได้แล้ว
น้ำมันราคาขึ้น
อุ้ย
ต่อน้ำมันจะขึ้น
น้ำมันจะขึ้น มันขึ้นตอนกี่โมงเนี่ย
เนี่ยมันจะขึ้นตอนสามโมงเนี่ย
โอ้โหไปเลย เฮ้ยเฟิร์ส
เฮ้ยน้องเร็ว
เติมน้ำมันพี่
รับเป็นน้ำมันอะไรดีครับพี่
น้ำมันอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
เก้าเก้าหนึ่งอ่ะมันดีไหมพี่เอาหนึ่งไหม
เก้าหนึ่งก็ดีพี่เติมมาเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็ดหัวใจก่อนนะ
มึงไม่ต้องเช็ดแล้วมึงไม่ต้อง
เดี๋ยวสิ่งสกปรกมันเข้าไปในเครื่องผมเช็ด
เออเอากูรับได้
แป๊บเดียวพี่
เอ้
เติมมาเลยพี่เติมมาเลยเต็มถัง
ย กูกดให้ไหม
มาพี่
มึงยังไม่ได้กด
อ่าเต็มทางนะ
แย่มาเลยพี่แย่มาเลย
มึงก็แย่ลงไปสิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แย่ลงไป
อุ้ย
มึงจะชักออกมาทำไมแล้วมึงก็เอาเข้าไปสิ
พี่พี่เอาเอาเอาเต็มแบบเต็มปิ๊บเลยไหมหรือว่า
เออมึงกด
เติมมาเถอะเติมมาเถอะ
มันมีฟองด้วยพี่น้ำมันล็อตเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวพี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมเล็งก่อนเข้าเล็งแป๊บ
มึงไม่ต้องเลงแล้ว
เดี๋ยวมันหล้นเดี๋ยวผมเล็งให้แป๊บนึงแป๊บเดียว เรียบร้อยพี่เออ อ่า
เต็มถังเลยเว้ย คุ้มแล้วงานนี้
เท่าไหร่
สามร้อยสี่สิบบาทครับพี่
นี่เท่าไหร่
สี่สิบสามบาทไงพี่
แต่ตอนที่เรามามันแค่สี่สิบสองนะ
กี่โมงแล้วเนี่ยดูดิ
สามโมงหนึ่งนาที มึงทำอะไรลงไปเนี่ย
อ้าวครับพี่พี่บอกให้ผมเติมเต็มถังผมก็เติมให้พี่เต็มถัง
มึงช้า
ก็ผมก็ทำตามพี่บอกเลยเนี่ยเก้าหนึ่งสามร้อยสี่สิบบาทพี่
งั้นเติมเพิ่มหกสิบบาท
เอาเก้าหนึ่งหกสิบนะพี่
เออ พี่เปลี่ยนเป็นแปดสิบกดเล็กไหม
คนเล็กไม่เอาแปดสิบ
กดกดเล็กไหมกดเล็กไหม
เฮ้ยโอ้โหอีกแล้ว
ลูกค้าขี้เหนียว
เดี๋ยวครับพี่ เติมเท่าไหร่ดีครับพี่
ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยมันจะคุ้มเหรอ
โอ้ร้อยเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวตังค์ไม่พอกินข้าว
วนเข้ามานี่ก็หมดไปเกือบลิตรแล้วมั้งเนี่ย
ร้อยหนึ่งเติมได้เป้า
โอ้ยพี่เติมร้อยหนึ่งก็รวยแล้วสมัยเนี้ย
เปิดฝ่ายเขาดิ
หนึ่งร้อย พี่ดูอะไรเนี่ย
ก็กูเองกดไม่ครบ
โอ้ยผมไม่โกงหรอก
โธ่ใครจะไปรู้คนไม่รู้จักค่าหน้าค่าตากัน
ธุรกิจแบบเนี้ยต้องซื้อสัตว์พี่ร้อยหนึ่งนะ
ค่อยๆใส่เดี๋ยวน้ำมันหก
เอ้ย
โอ้หกเลย
มาพี่ผมลูกค้าต่อไปเหรอพี่
นี่ก็ขับได้ถึงปากซอยแล้วเนี่ยที่หกเนี่ย
โอ้ยพี่ลูกค้าเดี๋ยว
มาเติมมาเติมมาเลย
โอ้ยคนหล่อต่อได้คน
เติมมันไงหกวะ
เฮ้ยพี่ทำไรอะ
กูจ่ายไงใครจะไปรู้วันฝั่งอยู่นี้เหลือตั้งกี่บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
โอ้ยพี่หมาเติมเองลูกค้าเหรอ
ยังไม่หมดเลยเนี่ยมันยังค้างสายอยู่เลย
ที่นี่ไอ้นี่ไม่ได้เลยด้วย
อุ้ยร้อยหนึ่งได้เยอะเลยเนี่ยเป็นไงล่ะถ้าเรามายกสายนี้ไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย
ไป
ไปสุดท้ายด้วยเฟิร์ส
เติมคุ้มร้อยนะพวกมึงอะ มึงจะเอาคุ้มสองร้อยเลยไงยี่ไพ่ไป ยังมองยังมองกูบอกให้ไปเนี่ย แม่งพวกนี้ เงินก็จะได้มาแต่ละร้อย เฮ้ย
รถแพงเติมห้าสิบ
อุ้ยฮาเล่เติมเท่าไหร่ดิพี่
ห้าสิบบาท
ฮะไม่ได้ยินเลยพี่เท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาทมึงมานี่ดิ
โอ้โหไม่ได้ยินเลยเติมเท่าไหร่พี่
ห้าสิบบาท
พี่ดังๆเลยผมไม่ได้ยิน
มึงหูมึงหนวกก็ไปเนี่ยห้าสิบบาท
ห้าสิบโอ้โห พี่รถตั้งแพงเติมห้าสิบบาท
มึงจะพูดดังทำไมแล้ว
ปั๊มเปิดหกสิบเดี๋ยวพี่หกสิบได้ปะล่ะ
หกสิบเลยเหรอ มึงได้นิดเดียวเองโอ้โหลิตรซัดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบพี่ขี่ไปหน่อยเดี๋ยวก็หมดแล้วหกสิบไป
งั้นตรงนี้มึงมีเครดิตเปล่า
โอ้ยหกสิบบาทจะจะมาเครดิตทอดไฟท้ายมาเดี๋ยวผมเติมให้
น้องเก้าห้าสองร้อย
นี่ดูดูพี่เขาสองร้อยเดี๋ยวเติมคันนี้ก่อนที่ป้ายหกสิบมาเยอะเต็มกว่ามั้ง
มึงจะพูดดังทำส้นตีนอะไรกูเติมแอบเติมแม่งแพงนัก
รักเลยโอ้
ปกติพี่ก็เติมเต็มถังอยู่แล้วไง
สุดยอดเก้าห้าสองร้อยไม่เหมือนบางคนเฮ้ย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 มึงทำอะไร
เช็คหัวใจดูว่าน้ำมันมันค้างเปล่า
ไม่ต้องรู้หรอกกูไล่ทุกวันรอแป๊บนึงเดี๋ยวเติมให้รอก่อน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเติมสี่สิบบาทพอมึงเก็บไว้สิบบาท
มันทำอะไรของมันกันวะอยากจะใช้เงินนะด้วย
กูข้อยี่สิบได้ไหมล่ะ
ชักช้าเดี๋ยวกูเติมสี่ร้อยเลย